ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ รถเข้าใหม่อีก 1 คันแล้วนะจ๊ะสำหรับใครที่ตามหารถ 4 ประตู ผ่อนเบาๆ เครื่อง1,500อยู่คันนี้ตอบโจทย์มาก ๆ เลยนะคะ Mazda 2 Spirit นะคะ เครื่อง 1,500 ซีซีเกียร์ออโต้ รถปี 2012 ทุกคนจะบอกว่าคันนี้นะคะ ผ่อนเบาๆเพียง 3,517 บาทเท่านั้นนะคะ ใช่แล้วนะคะ ผ่อนได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดไปเลยนะคะ วันนี้นะให้ดูว่ารถนะคะ สวยๆ เข้าใหม่รีบรีวิวให้ดูก่อนใครเลยนะคะสำหรับ 4 ประตูรุ่นนี้นะคะ เครื่อง 1,500 ซีซีกระจังหน้าเท่ๆ รถสีขาวนะคะ ไฟหน้าฮาโลเจน ไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะ ได้ล้อเดิมศูนย์ค่ะ พร้อมยางคุณภาพดีโอตานิมาให้ด้วยนะคะ กระจกด้านข้างปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกนะคะ กันสาดมีมาให้ครบมือจับสีเดียวกับตัวรถค่ะสำหรับด้านหลังคันนี้นะคะ ก็ดีไซน์นะคะ ทรงสปอร์ตปราดเปรียวเลยนะคะ เป็นรถ 4 ประตู Mazda 2 Spirit นั่นเองนะคะ ด้านหลังมีกล้องหลังให้ มีเซ็นเซอร์ให้ เพื่อนๆขาภายในนะคะ ก็จะมีพื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ ที่กว้างกำลังดีเลยอะนะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะ พื้นที่กว้างมากนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่พลอยเห็นแล้วแบบ พื้นที่ห้องสัมภาระคือเขาให้มาจริงจังมาก แม่แรงยางอะไหล่นะคะ ใส่ไว้ให้ครบแล้วแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ไกลอยากจะดูกันสักหน่อยนะคะ ว่าน็อตเดิมๆหรือเปล่า นี่เลยจ้านะคะน็อตเดิมๆนะคะ ตะเข็บเดิมนะคะ เม็ดอาร์คก็เดิมด้วยเช่นกันนะคะ แบบนี้ออกรถอุ่นใจได้เลยนะคะสำหรับภายในนะคะ ห้องผู้โดยสารเป็นยังไงมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ภายในของเขานะคะ ได้เบาะหนัง นี่ดีไซน์ตัดเย็บนะคะ สวยๆเลยนะคะ นั่งกันได้สบายภายในรถกว้างนะทุกคน นี่เลยนะคะ กว้างกำลังดีเลย เดี๋ยวเราซูมเอานะคะ ดูพื้นที่นะคะ ที่นั่งของคนขับนี่ให้ดูว่า เบาะก็เป็นเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันนะคะ ภายในรถโปร่งโล่งสบายมากๆ เพดานสะอาดสะอ้านพร้อมไฟกลางเก๋งนะคะ นี่นะคะ เบาะก็เป็นเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันมาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นรถปี 12 ไมล์วิ่งไป 142767 ถือว่า ปกติเลยนะคะ ปกติเลยนะคะ book service ติดรถมาให้ ถุงลมนิรภัย SRS Airbag คู่หน้ามีมาให้ด้วย ได้จอตรงกลางนะคะ จอใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถกดนะคะ ไปได้ทุกเมนูเลยนะคะ นี่ได้หมดเลยนะคะ จะดูหนังฟังเพลง ระบบนำทาง มีให้ครบเลยนะคะ แล้วก็ยังมีกล้องหลังมาให้ด้วย นี่นะคะมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะจ๊ะ เลิศมากทุกคนนะคะ เชื่อมต่อได้หมด FM AM AUX นะคะ แล้วก็ได้ขับเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ Power Outlet อยู่ตรงนี้นะคะอ่ะแล้วก็จะมีช่องเสียบสาย USB AUX ให้นะคะ นี่ค่ะที่วางแก้วที่ใส่ของกระจุกกระจิกนะ จริงๆ มันเป็นทุกอย่างเลยที่เราจะควรมีที่รถของเรา มีกล้องหน้ามาให้นะคะ แล้วก็ม่านบังแดดนะคะ กว้างมากนี่เลยนะคะ มีกระจกด้วยทุกคนนะคะ คันนี้น่ารักมากเลยอะทุกคน ถ้าใครตามหารถที่ผ่อนเบาๆอยู่นะ คันนี้ผ่อนเพียง 3,000 กว่าบาทนะคะ ราคาพิเศษจบสดนะคะก็ได้ที่ 179,000 บาท ใครมีงบไม่เกิน 200,000 นะ เอาคันนี้ไปเถอะเชื่อพลอย เจ้าของเดิมดูแลดีดีนะคะ นี่พวงมาลัยยังเป็น multifunction ปรับเสียงขึ้นเสียงลงได้อีกนะคะ info ต่างๆ เชื่อมต่อกับที่หน้าจอได้นะคะ เอาเป็นว่าคันนี้นะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้าได้อีก น่ารักมากเลยทุกคนนะคะ Mazda 2 Spirit เครื่อง 1,500 cc คันนี้นะคะ รถปี 2012 ราคาพิเศษเพียง 179,000 บาท ผ่อนเพียง 3,500 ใครพลาดก็เสียดายแย่เลยนะคะ ออกรถใช้เงินเพียง 999 บาทจบทุกอย่างบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ถึงทุกบ้านด้วย เพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรพิมพ์บอกไว้ได้นะใครจะส่งรถให้ถึงบ้านเลยนะคะ นี่เราอยู่กันที่บ้านสวนชลบุรีนะคะ แต่ส่งฟรีให้ทั่วไทยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ